มันยากมันมันยากนะตอนที่ตอนที่เราเก็บเวลาเนี่ย คือยังไงก็ได้ใช่ไหมแต่เก็บเหรียญนะยากนะ มันไม่ได้หอมหวานนะ คุณครูบอกไว้ก่อนว่า ถึงบอกคุณครูถึงได้บอกว่างานกระท่อมอะงานสงานสวนงานไร่อะคืองานหลักอะส่วนงานเนี้ยเป็นงานอดิเรกงานรองเท่านั้นเองนะ อืม เดี๋ยวก่อน ต้องผ่านก่อนใช่ไหมครับถึงจะตั้งโคได้ เอ่อต้องผ่านสี่พันถึงจะได้โค ผ่านผ่านสามพันน่ะได้ได้ผู้สมัครได้คนโยนเหรียญให้เราได้ตอนนั้น คนที่จะให้รางวัลให้อะไรเนี่ย ขึ้นตั้งไว้เลยตอนสามพันน่ะถ้าสมมติว่าสามพันมีคนให้โยนเหรียญให้เราได้ครบสิบปุ๊บ พอขึ้นสี่พันปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะส่ง เราก็สามารถส่งขอพินได้เลย แต่ถ้าเหมือนคุณครูเนี่ยตอนตอนสามพันครูขึ้นไลฟ์แล้วคุณครูก็สมัครไว้แล้วแต่ว่า อ่า มีคนให้กำลังใจแค่สองคนคือ คือแค่น้องแมวอ่ะอันนี้ลูกอ่ะ อืมกินให้หมดนี่ เอ้าถ้าพอจะไม่กินไม่กินเลยเหรอ มันก็ยังไม่ครบสิบเนาะมันต้องครบสิบเหรียญ ครบสิบเหรียญมันถึงจะถึงจะได้พินไง แต่ถ้ามีคนให้ให้โยนให้เราตั้งแต่สามพันน่ะ ครบตั้งแต่สามพันพอถึงสี่พันปุ๊บ เราตั้งขอพินได้เลยไม่เสียเวลา มันต้องครบสี่พันถึงจะถึงจะสมัครไอ้นี่ได้สมัครโคได้ค่ะต้องครบสี่พันตอนนี้กระท่อมได้ใกล้หรือยัง ใกล้แล้วใช่ไหม อ่ะหมดแล้วหมดแล้ว มันหมดแล้วเนี่ย หนูจะเอาอีกเหรอ เอาอีกใช่ไหม อ่าไปกินน้ำไปกินน้ำไป อืม กินน้ำก่อนลูกกินน้ำก่อน หนูกินน้ำก่อนเร็ว กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน เอากินน้ำก่อน กินน้ำก่อนลูกกินน้ำก่อนเร็วๆครับเดี๋ยวแม่เอานี้ไปทิ้งขยะ ตะกี้ลืมตัดช็อตไว้ ลืมไป ไม่ไม่ได้ตัดช็อตก็ ตัดไว้สักอันนึงแล้วค่อย แล้วค่อยโหลดลงมาส่งใหม่ก็ได้ เครื่องนี้ก็ไม่มีโคนะ เออ ไม่มีโคอะ เป็นถ้าเป็นมือถือ ไม่มีโคใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเพราะเพราะว่าเนี่ยของคุณครูเนี่ยพอไลฟ์ลงเนี่ยยังเป็นศูนย์อยู่เลย คือศูนย์บาทเนี่ยไม่มี อย่างของ ซี เค เนี่ยบอกว่าตอนที่หนูลงไลฟ์เนี่ยมันได้ตั้ง ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เกือบหนึ่งเหรียญน่ะ อย่างนั้นมันก็มีโอกาส มันก็มีโอกาสได้เยอะอยู่ อย่างเงี้ยเราเก็บไปเถอะ แต่ว่าเดือนที่แล้วเนี่ยคุณครูได้ เดือน เดือนตุลาเนี่ยได้สิบห้าเหรียญมั้ง ได้เหรียญอยู่สิบห้าเหรียญ ร้อยเหรียญถึงจะเบิกได้ <laughs> หลายคนเนี่ยครึ่งปียังไม่ได้ยังไม่ถึงร้อยเหรียญเลย <laughs> เยอะอยู่ เยอะเลย ถ้าคลิปเราไม่ไม่โด่งดังนะ อ่ะไปแล้วค่ะ ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร ไปเลย เพราะว่าแม่มีงานทำไม่เอาใจละ ไม่มีเวลาเอาใจ กิน ขอให้กินให้อิ่มพอ กินอิ่ม เช็ดตัวให้ ดูแลแผลให้ อ่าไปได้เลย หนูจะไปใช่ไหม บิงซู ฮะ สรุปว่าจะไปใช่ไหม จะขึ้น จะขึ้นข้างบนเหรอ สรุปว่าเนี่ย ฮะ